ยังไม่ได้หักข้อมาเติมมาสวยครับแล้วพามาเองมองแล้วให้ช่องนี้แล้วจิ้มลูกนี้ บอลกระดอนเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหอบจชัยนาทครับขึ้นนำอย่างไวครับนาทีที่สามแล้วครับ ดูท่าดีใจครับโอ้โหคนจ่ายก็สุดยอดครับเห็นได้ยังไงครับ โอ้โหหมายเลขสิบเก้าครับรัตพงษ์เจเอ็มครับโอ้โหยิงลูกนี้ดูครับวิ่งโฉบมาไม่มีธงด้วยครับโอ้โห แล้วบอลกระดอนเป็นใจครับเข้าประตูไปเลยครับ
ผู้ที่ทำประตูที่หนึ่งให้ทีมอบจชัยนาท
ท่าดีใจ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเก้า
หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหขึ้นนำไวมากครับอบจชัยนาท
นายณัฐพงษ์เจ๊เอ็ม
เขี่ยวมาอย่างแม่นกับเพื่อนเอาจะจ่าย ยังมาเข้าทางครับเจษฎาปล่อยเพื่อนเล่นดูวางเปลี่ยนแกนครับทางด้านธนพลครับ แล้วแม่นกับเพื่อนไหมเอ้าเราไม่ให้เสียงกันครับผู้รักษาประตูกับ เกือบโดนลงโทษครับ
เปิดไฟตรง target space
ฟรีคิกของหนองบัวพิชยะปั่นซ้ายมาทิ้งออกมาได้
เรียบร้อย
มีเสียงนกหวีดแล้ว ทุ่มมา พิงสวยครับหมุนหนีแล้วได้เปิดซ้ายมาออกไปโฉบได้ดีครับผู้รักษาประตู
มา
ฟรีคิกของอบจชัยนาทครับเจษฎาม่วงคำปั่นฉลับกำแพงแล้วเอ้า มาเข้าทางของ หมายเลขหกครับ
ง่ายยังวะ
อุทธนพงศ์สุขบางครับโอ้โหได้แปรจ่อๆลูกนี้ครับ
ทีมโรงเรียนอบจชัยนาท
ผลร่วมช้าครับโอ้โหฉลับกำแพงมาครับ
ได้ประตูที่สองจากผู้เล่นหมายเลขหกนายวุฒน
โอ้โห มันกระดอนเป็นใจเข้าเท้า
พงศ์สุขบา
แปรจ่อๆโล่งๆครับบุตรนพงศ์สุขบางครับสองศูนย์ครับโอ้โหสิบนาทีครับ เอาจอชัยนาทขึ้นนำแล้วโอ้ รอบรองสิบหกปีขอครับ
โอ้ยสวยเฮ็ดอีก
ปั่นมาตรงนี้
นั่นไงเอา
เกือบสองหนึ่งครับ เปิดมาแม่นมากครับเข้าโฉบลูกนี้
แอบ
ยกนิ้วให้เพื่อนเลยครับ ทำชื่องานสวยจะไปไม่ผ่านครับมีตัวซ้อน ยังไง เจษฎาดูสวิตเปลี่ยนแกงแล้วครับสองสามครั้งแล้วแล้วแม่นด้วยแล้วก็โดดข้ามหัวสามไม่ได้ครับ
ตัวเล็ก
โอ้โหนึกว่าหายแล้วครับ อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหมุมเดิมเลยระยะเดิมเจษฎาม่วงขำปั่นซ้ายลูกนี้ต้องทุบ เกียร์ออกไปก่อนนะ หนองบัวพิชยาครับยังไง หยอดบางนี้มงได้ครับ เคลียร์อ้าวไม่ดีครับโดนดัก
นี่มันหนึ่งหนึ่งดีนะพ่อเนาะ
จะไปให้มาโอ้พลิกสวย
เอาละ ใส่ดิ
หนึ่งทีแล้วปั่นโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้สวยงามมากครับ โอ้เป็นใครครับหมายเลขสามครับดูภาพช้าก่อน โอ้เคลียร์กันไม่ดีครับอบจชัยนาทโอ้โหดูครับเฟิร์สทัชหมุนตัวครับ
ทีมโรงเรียนพิทยาบัณฑิตได้ประตูที่หนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสาม
แล้ว ขวาลูกนี้ปั่นโอ้โหปั่นไม่ออกครับ
นายสุเดชจันทเพชร
โอ้สองหนึ่งไล่มาครับ
ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
โอ้หมายเลขสามครับสุเดชจันทเพชรครับ โอ้มาแล้วครับหนองบัวพิชยะ ในทุ่มครับ ทุ่มไปไกลดีดให้เพื่อน แล้ว โอ้โหช่องเบอร์เริ่มแล้วจับหนึ่งทีกดลูกนี้โอ้ยสองสองครับ โอ้ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับสองลูกครับ โอ้โหได้มาไวมากครับลูกสองลูกครับหนองบัวพิชยะแล้วดูภาพช้า
ทีมโรงเรียนพิทยาบัณฑิตได้ประตูที่สองจากผู้เล่นหมายเลขสาม
แล้วดูครับให้ลูกนี้โอ้โหช่องมาเริ่มแล้วไปเหม่อครับเซนเตอร์
นายสุเดชจันทเพชร
แล้วดู first touch หนึ่งทีแล้วยิงตามน้ำลูกนี้โอ้โหสองสองครับคนเดิมครับสุรเดชจันทเพชรครับโอ้โห รีบไปเอาบอลให้ไวครับ ไล่มาแล้วตรงกลาง หนีมาสวยธนพลให้มาแล้วมีซ้ายมีขวา เลือกกับตัวยิงเองครับ ด้านรัตพงศ์ครับ หนองบัวพิชยะ หนีมาสวยตรงกลางพลิกได้แล้วเลือกด้านซ้ายก่อนครับ ทันไหม ทันถึง มองหาเพื่อน แต่อ้อมตัวโอ้โหเอาแล้วพื้นที่มียิงซ้าย โอ้โหมันเบาไปหน่อยครับ เมื่อกี้ครับวุฒิพงศ์เลือกโอ้โหตั้งใจยิงเลยหรือเปล่าครับ เจ้าชนะจะไปโดนแย่งครับ หนองบัวพิษ ตรงกลางได้ด้วยแล้วพื้นที่มีลองใส่เองเลยครับติดบล็อก ยังอยู่ไหมอีกทีหนึ่ง แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับมงชมไม่ได้สวยครับแล้วจ่ายจับบอลยามหน่อยโดนโฉบแล้วมาเองหนึ่งสองสามแล้วไหลให้เพื่อนมันลิกไปหน่อยครับ ตะลุยมาได้สวยครับ ฟรีคิกครับโหระวังครับเจ้าพ่อลูกนิ่งครับพุทธพงศ์สุขบางครับ เลือกแล้วเขาขวายิงอู้ชนคานอู้ดีไม่ได้เข้า ยังไง เคียวมา ขึ้นแท็กที เคลียร์ออกมาได้ครับหนองบัวพิชยะ ยังอยู่ครับอบจชัยนาท ได้วางเข้าไป บอลย้อยๆต้องออกมาทุบแล้วแปะ มัน control บอลยากเลยครับ สกีครั้งหนึ่งครับวุฒิพงศ์ไม่ใช่ครับเลือกให้ ป่านนี้ก็ตรงตรงสามประตูครับ ฟรีคิกของหนองบัวพิชยะบ้างครับ เปิดมาได้มง โดนไม่ดีครับ อย่างสองสองครับ ลูกมุมเปิดมาเก็บได้ไหมจับได้ จะยิงผู้โดนแย่งหมาแล้วสีเงินโฉบได้ครับชัยนาทผู้ลุยไปเองสวยครับแล้วอู้สามสี่คนไปแล้วครับแล้วมีตัวเลือกซ้ายขวาสองคนเลือก
นี้ครับชัยนาทยังไงครับ ชัยนาทหมายเลขเจ็ด ให้กับเพื่อนครับด้านซ้ายแล้วเข้ากลาง ยังไม่ยิง ปาดเข้ามา วุฒนาพงศ์ครับเดี๋ยวโด่งมาเลย แล้วได้มงเชสลูกนี้เข้าเข้าไปเลยครับโอ้ จบครับอย่างนี้ยังไง โอ้
ทีมอบจชัยนาท ได้ประตูที่สามจากผู้เล่นหมายเลขสิบหก นายศักดิ์นนท์เสพล
โอ้โหครับ ไปหมายเลขสิบหกครับ อื้อหือหม่งเช็ดลูกนี้เข้าไปครับ โอ้โห ครับ อื้อหือ
เวลามันจะหมดแล้วครับทางด้านของบพิชยะต้องทำอะไรรีบๆครับอีกลูกหนึ่ง
แล้ววางไปลูกนี้
โอ้โหเปิดนี้เข้ามือผู้รักษาประตูแล้ว
สบายเลยครับ
จอบบอลไวไหม เพื่อดึง
นัดครับ
เวลาแล้วครับ
ผู้รักษาประตูของ
เหมือนเวลาหมดแล้วครับ
จอชัยนาทครับ วาง
ให้มาด้านซ้าย พิชนาทเข้ากลางพื้นที่มีพลิกได้ครับ
เข้ากลางโอ้โหสวยมากครับฝังหรือเปล่าครับลูกนี้
แล้ววางมาโอ้โหโล่งๆครับแล้วดีด
ถึงไหมแล้วลูกนี้แทงหลบโอ้โหสวยงามมากครับเรียบ้ร้อยครับ
ยกก่อน แล้วยิงโอ ย หัวขาดครับ
โอ้โห
ใครครับ
ทีม
โอ้
จบครับ
โรงเรียนอบจชัยนาทได้ประตูที่สี่จากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม
โหหมายเลขยี่สิบสามครับเจษฎาม่วงคำครับโอ้โหนี่ครับ ตัวเด่นของอบจชัยนาทชุดนี้เลยครับ
นายเจษฎาม่วงคำ
หมายเลขยี่สิบสามครับเจษฎาม่วงคำครับโอ้โหดู
โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่ดูครับชาครับบอลนี่ขึ้นจากผู้รักษาประตูนะครับ
เล่นมุมเจ้าตัวครับ โดดข้ามผู้รักษาประตูสวยงามมากครับ
ดูครับออกไปด้านซ้ายแล้วดูครับเข้ากลาง
โอ้แล้วยิงเหนือชั้นเลยครับเหนือชั้นชั้นแต่จังหวะกระดกเลยครับ
บอลไม่กี่จังหวะครับ พลิกได้ครับแล้วดูครับ
ยิงแปรสบายๆครับโล่งๆครับไม่มีใครครับ
พื้นที่มีตรงนั้นแล้วให้มาไม่มีธงแล้วดูยก
เจษฎาม่วงคำครับหมายเลขยี่สิบสามของยอชนาทครับนี่ภาพจับมาครับ
ยอมใจครับลูกนี้ครับเจษฎาม่วงคำครับโอ้โห
ได้แชมป์ของถ้วยขอเลยครับ
เป็นลูกฝังเลยอะครับโอ้โหเวลามันหมดไปแล้วแล้วมาโดนอย่างนี้อีกแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครับ
ของ ตัวเองแล้วก็ ทีมโรงเรียนครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันเลยครับโอ้โห
โอ้โห เข้า รอบชิงครับทางด้าน
หมดเวลาการแข่งขันผลปรากฏว่าทีมอบจชัยนาท
อบจชัยนาทครับโอ้โหเอาชนะหนองบัวพิชยะไปได้ครับ
ชนะทีมพิทยาบัณฑิตด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสอง
พิชยะบัณฑิตครับนะครับจังหวัดหนองบัวครับ หนองบัวลำพูนครับ